นีล อาร์มสตรอง หนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการบินอวกาศของสหรัฐ ในฐานะเป็นนักบินอวกาศคนแรกของสหรัฐ ที่เดินทางไปเหยียบดวงจันทร์สำเร็จ พร้อมกับเพื่อนนักบินอวกาศอีกคน บลัด อันเดอริน ท่ามกลางผู้ชม 450 ล้านคน ที่ได้ชมการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ทั่วโลก ที่คอยติดตามชมในวันนั้น แม้ว่าวันนี้เขาจะเสียชีวิตแล้ว แต่การค้นคว้าความลึกลับของห้วงอวกาศยังคงอยู่ต่อไป
อืมค่ะ
ครับผมเนี่ยนะครับการจากไปของนีล อาร์มสตรองนะครับกับเรื่องราวนะครับกับประวัติศาสตร์ที่เป็นก้าวเล็กๆบนดวงจันทร์แต่ว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาตินะครับเดี๋ยวเช้านี้เราจะคุยกับดร.ศรัณย์
อืม ค่ะ
โปษยจินดานะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับคุยกันทางโทรศัพท์ครับอาจารย์ศรัณย์สวัสดีครับ
ค่ะอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยที่นีล อาร์มสตรองไปเหยียบที่ดวงจันทร์อยากให้เล่าหน่อยครับว่า คนเนี่ยตื่นเต้นกับเรื่องตอนนั้นแค่ไหนครับ
อืม
ครับก็อันนี้ก็นานมาแล้วนะฮะ 43 ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ในความรู้สึกของคนรุ่นใหม่นี่อาจจะ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดนะฮะแต่จริงๆตัวผมเองก็
อืม
ถึงแม้จะยังอายุน้อยอยู่ในขณะนั้นก็ได้นั่งดูการถ่ายทอดสดครั้งนั้นด้วยยังจำได้ติดตานะถึงความน่าตื่นเต้นนะ
ค่ะ
แต่ว่า ความเข้าใจของเราก็มีมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเรามีความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องทางดาราศาสตร์มากขึ้นว่ามันสำคัญยังไงนะในการที่ไป ส่งคนไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2512 นั่นนะครับ ก็จริงๆถือว่านีล อาร์มสตรองนี่คือ หนึ่งในบุคคลที่สำคัญที่สุดที่โลกต้องจารึกเอาไว้นะครับเพราะว่าเป็นมนุษย์คนแรกที่ออกไป ยืนอยู่บนวัตถุนะฮะที่ไม่ใช่โลกนะฮะวัตถุนอกโลกเป็นอันแรกก็คือดวงจันทร์นะครับไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรก
ค่ะ
ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2512 ซึ่งเป็นเวลา 43 ปีมาแล้วนะครับ
อืม
ครับผม 43 ปีเต็มแล้วนะครับอาจารย์ตอน
โอ้โห
ครับ
นั้นเนี่ย เขาได้ออกมาเปิดเผยไหมครับว่าทำไมถึงเลือกนีล อาร์มสตรองเป็นคนแรกที่เหยียบดวงจันทร์นะครับ
ครับจริงๆโครงการอพอลโลนะครับผมขอเท้าความนิดหนึ่งนะครับเป็นโครงการที่ มีเป้าหมายชัดเจนเลยนะฮะคือประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยประกาศตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1960 นะฮะประมาณเข้าใจว่าเป็น 1961 นะครับว่าก่อนสิ้นทศวรรษเนี่ย จะต้อง ส่ง คนอเมริกันเนี่ยไปลงเหยียบบนดวงจันทร์แล้วกลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความกดดันอันหนึ่งทั้งที่นั้นนี่เป็นช่วงสงครามเย็นนะฮะแล้วก็ มีสงครามเวียดนามด้วยซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องใช้เงินงบประมาณจำนวนมหาศาลในการทำสงครามนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากเป็นสงครามเย็นที่แข่งกันระหว่างค่ายคอมมิวนิสต์มีผู้นำคือสหภาพโซเวียต
ครับ
สหภาพโซเวียตนี่นำไปก่อนด้วยการส่งยูริกาการินเนี่ยเป็นนักบินอวกาศคนแรกขึ้นไปโคจรรอบโลก
ค่ะ
ครับ
ครับ อเมริกาเนี่ยตอบโต้ไม่ทันตลอดเลยนะตั้งแต่ดาวเทียมดวงแรกก็เป็นสปุตนิกนะถ้าจำได้นะของโซเวียตนักบินอวกาศคนแรกก็เป็นของโซเวียตคือยูริกาการินเพราะฉะนั้นพอถึงช่วงประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ย
อืม ค่ะ
หมายมั่นปั้นมือยังไงต้องชนะคือต้องไปลงดวงจันทร์ให้ได้เพราะว่าอันนี้เป้าหมายนี้ใหญ่ยิ่งกว่านะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็
อืม
โครงการอพอลโลก็เลยเกิดขึ้นมาแล้วก็อพอลโล 11 เนี่ยเป็นยานอวกาศลำแรกที่ มียาน เขาเรียกว่ายานลูน่าโมดูลนะฮะคือยานที่ลงจอดบนดวงจันทร์แล้วก็มีคน ที่ไปด้วยเนี่ย2คนคือนีลอาร์มสตรองกับ บัสอัลดรินนะฮะคือเอ็ดวินอัลดรินเนี่ย
ค่ะ
ลงไปจอดแล้วก็ลงไปเดินบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรกสำเร็จนะครับก่อน
อืม
ครับ
หน้านั้นเนี่ยมียานอพอลโลลำก่อนหน้านั้นที่ไปโคจรรอบดวงจันทร์แต่ว่าไม่มีการลงจอดนะครับตั้งแต่อพอลโล 8 เป็นต้นมานะครับทำไมเลือกนีลอาร์มสตรองนี่เป็นคำถามที่ดีมากนะฮะเพราะว่า
อืม
มันมี2คนใช่ไหมครับไม่บัสอัลดรินก็นีลอาร์มสตรอง
ค่ะ
ครับ
คนใดคนหนึ่งจะต้องเป็นคนที่ไปเหยียบดวงจันทร์คนแรกแล้วก็เราจะจำชื่อคนที่2ไม่ได้นะจำได้แต่คนแรก
อืม ค่ะ
ทั้งที่คนที่2ก็ลงตามลงไปภายในเวลาไม่กี่นาทีถัดจากนั้นนะค
เหยียบเหมือนกัน ค่ะ
อืม
รับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าทางนาซาเองเนี่ยต้องไตร่ตรองอย่างรอบคอบว่าใครเนี่ยจะเป็นคนลงไปก่อนนะครับแต่เหตุผลนั้นมีอยู่หลายเหตุด้วยกันอันแรกก็คือว่า ผู้บังคับการของยานลูน่าโมดูลที่ไปลงจอดเนี่ยก็คือนีลอาร์มสตรองนั่นเอง
ค่ะ
ส่วนบัสอัลดรินเนี่ยถือว่าเป็นลูกเรือนะครับ
อืม
แล้วก็อันที่สองก็คือนีลอาร์มสตรองเนี่ยโดยลักษณะเฉพาะตัวของเขาเนี่ยเป็นคนค่อนข้างขี้อายนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเป็นนักบินที่มีประสบการณ์โชกโชนแล้วก็
ค่ะ
เป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะเข้าใจว่านาซาเองไม่ต้องการให้คนที่ไปเหยียบดวงจันทร์คนแรกกลายเป็นคนที่ขี้โม้โอ้อวดนะฮะหรือว่าคุยโตต่อไปเพราะว่าเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะ
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการบินสูงมากเคย
ค่ะ
เป็นทหารเรือที่เป็นนักบินเนี่ยนะฮะ
อืม
รบในสงครามเกาหลีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ออกบินหลายสิบเที่ยวด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นนักบินที่
ค่ะ
นักบินทดสอบของ จรวดยุคแรกๆของนาซาด้วยนะครับแล้วก็
อืมคือมีหลายเหตุผล
เคยขึ้น ไปในอวกาศในยานเจมินีด้วยนะฮะ
ค่ะ
ในโครงการเจมินี
ครับ
แล้วก็
อืม
ต้องบอกว่ามีเหตุหนึ่งที่ต้องเลือกนีลอาร์มสตรองเลยที่ไม่ใช่บัสอัลดรินก็คือว่า ตำแหน่งที่ยืนอยู่ในยานเนี่ยนะครับเวลาใส่ชุดอวกาศนี่มันจะเกะกะมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ขยับตัวอะไรลำบาก
อืม
เมื่อเปิดประตูยานเนี่ยนะฮะ ตำแหน่งยืนของนีลอาร์มสตรองเนี่ยจะเป็นคนแรกที่สามารถออกไปได้โดยไม่กีดขวาง
ก็คือเป็นคนที่ได้ลงก่อนนะคะอาจารย์คะแต่ผ่านมา 43 ปีมันกลายเป็นว่ามีเรื่อง
ครับ
gossip ว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้ลงไปเหยียบดวงดาวจริงๆเป็นการเซตฉากขึ้นในรัฐแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาตรงนี้อาจารย์มองว่ายังไงคะ
อันนี้ก็คงไม่จริงนะครับก็จริงๆข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวใหม่นะฮะเขาก็มีการพูดมาตั้งแต่ยุคที่ไปส
ค่ะ <chuckles> ยุคนั้น่แล้วนะคะ
งยานไปลงนะครับจนกระทั่งมีการสร้างหนังสร้างภาพยนตร์ขึ้นมาได้ซ้ำไปนะตั้งแต่สมัยสัก30
ค่ะ อืม
กว่าปีก่อนก็มีหนังเรื่องหนึ่งที่ทำแบบนี้ว่านาซาไม่ได้ไปจริงนะครับแต่นี่คงเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะว่า
โอ้ ค่ะ
ครับ
อุปกรณ์เครื่องมือที่ยานอพอลโล ทั้งหลายแหละตั้งแต่อพอลโล 11 ถึงอพอลโล 17 นะฮะไม่นับอพอลโล 13 ลำเดียวเพราะว่าไปไม่ถึงนะ
ค่ะ
ไปลงจอดเนี่ยก็มีอุปกรณ์เครื่องมือลงไปติดตั้งมากมายนะซึ่ง นักวิทยาศาสตร์หรือนักดาราศาสตร์สามารถที่ใช้อุปกรณ์พวกนั้นได้นะอย่างเช่นกระจกสะท้อนแสงเลเซอร์นะที่ใช้ในการวัดระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์เนี่ย เราก็สามารถยิงเลเซอร์ไปสะท้อนกลับมาได้เขาจะบอกตำแหน่งที่แม่นยำว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
ครับ
อุปกรณ์ที่ตรวจวัดทางธรณีวิทยายังส่งข้อมูลมาจนปัจจุบันก็มีนะครับแล้วก็
อืม
ล่าสุดนี่ยานฉางเอ๋อกับจันทรายานของอินเดียนะฮะกับฉางเอ๋อของจีนซึ่งไปโคจรรอบดวงจันทร์ก็ถ่ายภาพความละเอียดสูงที่เห็นด้วยอุปกรณ์เครื่องมือและแม้กระทั่งยานอวกาศที่จอดอยู่ตามตำแหน่งที่แม่นยำนะครับ
อื
และที่สำคัญที่สุดในช่วงนั้นเนี่ยเป็นสงครามเย็นมีการแข่งขันกันอย่างสูงมากนะฮะ
ม ครับ
ถ้าไม่ได้ไปลงจริงนี่โซเวียตจะเป็นชาติแรกที่รู้แล้วต้องรีบประกาศว่าไม่ได้ไปลงจริง
ค่ะ
อืมครับผมก็เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับอาจารย์เรื่องของนีลอาร์มสตรองเนี่ยหลังจากที่ไปถึงดวงจันทร์แล้วกลับมาสู่โลกชีวิตของเขาหลังจากนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเปลี่ยนไปหรือว่ามีอะไรมีผลกระทบกับเขาบ้างหรือเปล่าครับ
อืม
ครับพอจริงๆทั้ง3คนเมื่อกลับมาก็เป็นฮีโร่นะฮ
ค่ะ
ครับ
ะเพราะว่า ถือว่าในทางสงครามเย็นนี่ถือว่าสหรัฐอเมริกานี่ชนะอย่างเด็ดขาดเลยนะก็โซเวียตเองก็ เข้าใจว่าระงับโครงการที่จะส่ง คนไปดวงจันทร์ทั้งหมดเพราะตอนนั้นเขาก็มีโครงการเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าไปลงก็เป็นชาติที่2แล้วยังไงก็ไม่มีความสำคัญนะครับ
ครับ ก็ไร้ประโยชน์ แล้วนีลอาร์มสตรองมีความแตกต่างไหมครับชีวิตหลังจากนั้นเพราะว่าบางคนก็อาจจะทราบถึงจุดแค่ว่าไปถึงดวงจันทร์แล้วก็ไม่ทราบหลังจากนั้นนะครับ
อืม
นีล อาร์มสตรองมีชีวิตหลังจากนั้นมานะครับเขาก็เลิกเป็นนักบินอวกาศทันทีนะฮะผมเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ไม่ชอบความ
ค่ะ
ไม่อยากดังว่างั้นนะฮะพูดง่ายๆคือไม่
อืม
อืม
อยากดัง
ค่ะ
นีล อาร์มสตรองก็ลาออกจากนาซาแล้วก็ไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยซินซินเนตินะที่โอไฮโอที่รัฐที่เป็นบ้านเกิดของเขานะฮะ
อืม ครับ
จากนั้นก็ทำงานทางด้านไม่ว่าจะเป็นการกุศลนะฮะสอนหนังสือนะฮะหรือว่าไปบรรยายตามที่ต่างๆ แล้วก็ที่จริงนักบินอวกาศสหรัฐหลายคนเนี่ยเข้าไปสู่วงการเมืองเนี่ยไม่ไปอยู่พรรครีพับลิกันก็ไปอยู่ พรรคเดโมแครตนะครับแต่ว่านีล
ค่ะ
อาร์มสตรองโดนชักชวนไม่ว่าจะพรรคไหนก็ไม่ยอมไปเล่นการเมืองนะฮะ
อืม
แล้วก็
อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบๆแล้วก็อยู่กับครอบครัวนะฮะจนกระทั่งวาระสุดท้าย ในระยะหลังๆมานี่เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์เล่าถึงประสบการณ์การไปลงดวงจันทร์บ้างเป็นครั้งคราวนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครบรอบ 35 ปีกับครบรอบ 40 ปีของยานอพอลโล 11 ที่ไปลงจอดบนดวงจันทร์ นีล อาร์มสตรองก็ออกมาพูดให้ฟังถึงประสบการณ์นะฮะแล้วยังพูดติดตลกว่าถ้าตอนนี้นาซามีโครงการจะไปดาวอังคารเขาจะสมัครเป็น
อืม
commander คนแรกเนี่ยจะเป็นผู้บังคับการยานที่ไปดาวอังคารทั้งที่อายุ
อ๋อ
80 แล้วนะ
อืม
ค่ะพูดถึงเรื่อง
อืม
ก่อนเสียชีวิตไม่นาน
ของดาวอังคารค่ะพูดถึงเรื่องของดาวอังคารนะคะอาจารย์ล่าสุดที่นาซาส่ง Curiosity ซึ่งเป็นยานสำรวจไปทำไมต้องเลือกเป็นดาวอังคารคะ
สำหรับวัตถุในระบบสุริยะนะฮะที่เป็นดาวเคราะห์คล้ายๆกับโลกคือเป็นหินแข็งก็มีแค่ดาวศุกร์ดาวพุธแล้วก็ดาวอังคาร3ดวงนะครับดาวอังคารเนี่ย
ค่ะ อืม
ว่ากันว่าหรือเท่าที่เราทราบเท่าที่เรามีความรู้เนี่ยมีลักษณะค่อนข้างคล้ายโลกที่สุดก็คือมีอุณหภูมิที่ไม่ได้แตกต่างไปจากโลกมากนะฮะคืออุณหภูมิสูงสุดเนี่ยได้ที่เส้นศูนย์สูตรของดาวอังคารเนี่ยร้อนสุดได้ถึงประมาณ 20 องศาเซลเซียส
ครับ
ค่ะ
แต่อาจจะหนาวสุดได้ถึงประมาณ-90 องศาเซลเซียสนะครับขณะที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ใกล้โลกมากกว่าก็จริงเนี่ยแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นกรดเข้มข้น
อืม
แล้วก็มีอุณหภูมิสูงกว่า 400 องศาตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
นะครับการส่งยานลงไปจอดบนดาวศุกร์นี่ยากมากเลยนะเคยมียานลงไปจอดบนดาวศุกร์เป็นของสหภาพโซเวียตนะฮะใช้งานได้ไม่กี่นาทีก็จะต้องเสียหายไป
อ๋อ
นะครับแต่ว่าดาวอังคารเนื่องจากมีสภาพที่คล้ายโลกแล้วก็
อืม
มีหลักฐานว่าในอดีตเนี่ยเคยมีน้ำหรือมีมหาสมุทรบนดาวอังคารด้วยนะครับมันมีความเป็นไปได้สูงที่ดาวอังคารเนี่ยอาจจะเคยมีสิ่งมีชีวิตก็ได้หรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็มีความเป็นไปได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือคล้ายๆจุลินทรีย์เนี่ยอยู่บนดาวอังคารซึ่งอันนี้ก็ต้องมีการค้นหานะครับเดี๋ยวนี้นักดาราศาสตร์ในยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจว่าโลกเนี่ยไม่ใช่ที่เดียวที่มีสิ่งมีชีวิต
อืม
นะครับ
มั่นใจเลยนะครับ
อืม
มั่นใจว่าในที่อื่นในเอกภพหรือในจักรวาลเนี่ยต้องมีสิ่งมีชีวิตอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
อืม
จะเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้อง ค้นหานะครับแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยเป็นที่แรกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งยาน
แล้ว จากการไป
Curiosity ที่ไปครั้งนี้ มีอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาทางเคมีนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโมเลกุลที่เป็นทางด้านอินทรีย์เคมีนะฮะโมเลกุลที่เป็นสารประกอบอินทรีย์เนี่ยนะครับว่าจะเพราะว่ามีการค้นพบสารประกอบอินทรีย์หลายตัวนะฮะซึ่งอาจจะเป็นสัญลักษณ์ว่าเคยมีหรือกำลังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับแต่ยังไม่เจอครับ
อืม อาจารย์ครับ อาจารย์ครับพอเราพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในดาวดวงอื่นเนี่ยนะครับมันแปลง่ายๆเลยป่ะครับว่ามันมีมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่ดาวอังคารหรือว่าดาวดวงอื่นๆนะครับ
อืม
อันนั้นเป็นอีกขั้นหนึ่งนะฮะไอ้การที่จะบอกว่า
ค่ะ
มีมนุษย์ต่างดาวหรือว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มี วิวัฒนาการจนกระทั่งมีเทคโนโลยีสูงพอที่ติดต่อกับเราได้นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคำว่าชีวิตเนี่ยก็คือ มีสัตว์หรือมีพืชหรือว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ คล้ายๆบนโลกเราเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะเนื่องจาก ปัจจุบันก็มีการค้นพบ สารประกอบหรือโมเลกุลบางอย่างที่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ทั่วไปในจักรวาลในอวกาศครับแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยเป็นเป้าหมายแรกนะครับแล้วก็ยังมีวัตถุอื่นๆในระบบสุริยะที่เป็นเป้าหมายของการค้นหาสิ่งมีชีวิตอย่างเช่น ดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสหรือว่าดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์นะครับ
ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็เป็นเป้าหมายถัดไปของ นาซาที่จะส่งยานไปสำรวจนะครับ
อืม ครับผมอาจารย์40กว่าปีที่แล้วเราไปเหยียบดวงจันทร์ได้มนุษย์มีโอกาสจะไปเหยียบดาวอังคารไหมครับและอีกนานแค่ไหนครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะจริงๆเนี่ยเมื่อตอน 40 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีการคิดกันว่าภายในไม่เกินอีก 30 ปีหรอกนะครับนาซาคงจะส่ง ยานไปลงจอดบนดาวอังคารแล้วก็มีมนุษย์ไปเดินบนดาวอังคารได้สำเร็จนะครับแต่นี้ผ่านมา 40 กว่าปีแล้วนะครับก็ เมื่อยุคประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะฮะก็มีการประกาศชัดเจนว่านาซาจะกลับ ไปดวงจันทร์แล้วก็กลับไปดาวอังคารในที่สุดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันในยุคของประธานาธิบดีโอบามานะฮะก็ไม่มีความชัดเจนตรงนี้เนื่องจากสหรัฐอเมริกามีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ไม่มี งบประมาณเพียงพอเพราะว่าการส่งยานอวกาศไปลงดาวอังคารแม้ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยอาจจะทำได้แล้วนะฮะแต่ค่าใช้จ่ายคงสูงมากๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ต้องใช้เวลาเดินทางไปกลับเนี่ยมากกว่า2 ปีด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ คงต้อง เพื่อไม่ให้มีความเสี่ยงคือถ้าไปต้องเอาคนกลับมาให้ได้นะครับมันก็คงต้องใช้งบประมาณมหาศาลนะครับแต่ผมคิดว่าที่น่าจับตามากกว่าผมในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมี2ชาติที่ประกาศชัดว่าจะลงไปเหยียบดวงจันทร์
อืม
นะครับชาติแรกก็คืออินเดียนะฮะชาติที่2 ก็คือจีนนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ในกรณีอินเดียผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะฮะแต่ในกรณีจีนเนี่ยตอนนี้มนุษย์อวกาศก็ขึ้นไปโคจรรอบโลกได้เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
อืมครับผม
จริงๆแล้ว
แล้วก็ต้องค่ะ
ผมเคยอ่านบทความว่าจีนเนี่ยมี vision 2020 ก็คือ
อืม
ก่อนปี 2020 จะต้องส่งมนุษย์ไปลงดวงจันทร์ให้ได้
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจีนเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วก็กำลังจะโตขึ้นเป็น
เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ ค่ะ
ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่จีนจะส่งมนุษย์ไปดาวอังคาร
อืม
อืม
ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์มากๆนะครับที่มาให้ความรู้เราแต่เช้าเลยนะครับเราคุยกันเต็มๆไปขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็รอต่อไปแต่เชื่อว่าไม่นานเกินรอนะคะ
อืม